กด นะดูฟันดูฟันดิ นี่ดูฟัน
อย่ายุ่งกับฉัน
นี่ฟันฟันก็โอเคอยู่ อืม แข็งแรงอยู่แล้วหมอตรวจก็จะตรวจนี้ <laughs> พี่สามาหันมาทางนี้สิมันจะรู้ได้ไง
อายอาย
เออเอ๊ะก็ อืม
อันนี้คือที่นอนของเขามิสซีเคยเข้ามานอนตรงนี้ไหม
นอนตอนเด็กๆมันเคยนอนชั้นล่างกับชั้นบน
อืม
พอโตโตแล้วมันไม่ค่อยอยากนอนด้วยกัน บางทีไม่ซีก็นอนแต่ส่วนมากไอ้นี่จะนอนเป็นส่วนใหญ่
อืม
หนูไปซื้อมาตอนนั้นเนี่ยตั้งห้าร้อยกว่าเลย
เออ
<laughs> ที่มันมีเบาะเหมือนกันแต่เขาไม่ชอบเบาะก็เลยเอาออก
เออ
เบาะตั้งตรงนี้ตั้งตรงเนี้ย
อือฮะ
เบาะที่เราเอาลองนั่งอ่ะสีขาวน่ะ
โอเคอันนั้นของเขาเหรอ
ของเขาเนี่ยนะแต่แต่ไม่เคยใช้เลยมันไม่ชอบ
เนาะโอเค เออ
ต้องเอาเบาะออกก็จะชอบแบบเนี้ยอย่างเดียว
อืม
ชั้นบนชั้นล่าง เคยเล่นด้วยกันก่อนชั้นบนชั้นล่าง แต่ก็ทนนะเนี่ยตั้งหลายปีแล้วเนี่ย
มันเป็นเหมือนไม้หวายบ้านเรานั่นแหละ
อืมเป็นไหว
แข็งแรงมากเลยอะ
แข็งอยู่กรอบแต่มันก็ทนอยู่เพราะไม่ควรนะเนี่ย
บ้านแมวบ้านแมว ที่นั่งแมว ที่นั่งของมิสซานางงาม
โอ้ยว่าแล้วรดน้ำแล้วกล้วยไม้หน่อยหลายวันแล้วเหี่ยวหมดแล้ว